Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการสับสไนให้เร็วๆเหมือนนักแข่งหรือในคอมนะครับ ตัวอย่างก็แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นปุ่มขั้นตอนการกดเรียงตามลำดับให้นะครับ เทคนิคแบบนี้จะช่วยให้สับสไนได้แม่นขึ้นแล้วก็เร็วนะครับ ไว้สำหรับใช้ไต่แรงนะครับ ยิงระยะไกลนะครับ ใช้เจาะไอวอลก็เร็วด้วยครับ ขั้นตอนแรกให้กดปุ่มยิงขวาค้างไว้นะครับ แล้วก็กดสับปืนแล้วกดสโคปไวๆนะครับ ก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ3ปุ่มหลักๆมีแค่นี้แหละ ถ้าใครทำจนคล่องแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรจะมาสอนมาก เรามาลองทำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าทำ3นิ้วหรือ4นิ้วมันก็จะดูคล่องกว่านี้นะครับ มันจะเดินได้แล้วก็เล็งได้ดีกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ผมมาแนะนำสำหรับคนที่เล่น2นิ้วด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณนะครับ